รีวิว AK ของ Double Bell นะครับ AK Double Bell รหัส 029 อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ Double Bell 029 ตัวนี้ก็จะมาเป็นตัว AK Custom นะครับ K9 Custom ก็จะเป็นใส่ชุดหน้า M Lock นะครับ M Lock Custom นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ชุดหน้าอลูมิเนียม แล้วก็ ปลอกลดแสง J-Max นะครับ เป็น Master Brake นะครับ J-Max ทรงเหลี่ยม แบบนี้นะหมุนได้ถอดได้ ตรงนี้ก็จะมีน็อตตัวหนอนนะครับ ไขออกได้ครับ เอาไว้ใส่พวก taser ได้นะครับ เป็นเกลียว 14 มิลทั่วไปนะครับ เกลียว 14 มิลวนซ้ายนะครับ ข้างบนก็จะมีราง Picatinny ศูนย์หน้าศูนย์หลังปกติแบบ AK นะครับ นี่ก็จะเป็นกระดอง แม็กปั่น 600 นัด แล้วก็ ปุ่มปลดแม็กแบบแต่งนะครับ ให้เรากดแบบปลดแบบนิ้วชี้ได้นะครับ แล้วก็นี่ตัวปรับโหมด ตัวนี้เป็น safe auto semi แล้วก็มาพร้อมกับแต่งพันท้ายเป็นแนว M4 นะครับ อันนี้เป็นพันท้าย CTR นะครับ ยืดหดได้เป็นแกนถอดเปลี่ยนเป็นท้าย M4 รุ่นอื่นได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความยาวประมาณ 700 มิลนะครับ แต่ถ้ายืดพันท้ายก็ประมาณ 780 มิลนะครับ แล้วก็น้ำหนักโดยประมาณ2โล9ครับ ก็ไม่หนักไม่เบาเกินไป ไซส์กำลังดี ประมาณ CQB นะครับ อันนี้เป็นกระดองสามารถปลดเพื่อ ใส่แบตเตอรี่ได้ ลืมบอกไป ในรุ่นนี้มันจะมาเป็นเรือน hop แบบโรตารี่แล้วนะ เป็นเรือน hop แบบปรับง่ายหมุน ใช้หมุนปรับเอาแล้วจำเลขได้ด้วย แล้วก็จะปรับละเอียดได้เหมือนพวกเรือน hop Pro Win เลยนะฮะ อันนี้จะมาเป็น AK ล็อตใหม่ของ Double Bell ทั้งหมดนะฮะ วิธีการใส่แบตเตอรี่ก็ใช้แบต AK นะครับทรงผอมๆยาวๆเสียบเข้าไป แล้วก็เสียบแบต ปิดกระดองนะครับ เดี๋ยวลองระบบก่อน auto semi magazine เป็นแบบปั่นนะครับ ที่ใช้งานก็เปิดฝากรอกลูกลงมาได้เลย แล้วก็ปั่น แบบนี้นะฮะ แม็กของมันค่อนข้างยาวนะครับ ใส่ได้ประมาณ 600 นัดนะครับ แล้วก็ปั่นกันไปยาวๆนะฮะ แนะนำให้ปั่นจนสุดลานนะค่อยเล่น อันนี้สมมุติแล้วว่าเราปั่นจนสุดแล้วนะ ลองเทสดู Semi ก่อนนะฮะ Auto ทดสอบความแรงนะครับ ความแรงประมาณนี้นะครับ 370 นะฮะ